พี่พูดจริงปะเนี่ย ไม่มาอำผมเล่นนะพี่ เฮ้ย งั้นพี่เข้าถึงครสแล้วนะ นั่นแหละครับ คือสิ่งที่หลายคนไปไม่ถึง เพราะมัวแต่จะนั่งถามว่ามันได้อะไร มิน่ามันต้องมีแค่คน 10% เนี่ยถึง 1% เท่านั้นที่จะรู้เรื่องราวของครส สรุปว่าไม่อันผมนะ เพราะว่าภาษาที่พี่เขียนมานี่คือใช่ครับ นั่นแหละคือใช่เลย นี่แหละคือใช่เลย และพี่รอนได้เลยว่าในอนาคต พอเราทันจนเป็นปกติ ย้ำว่าปกติ ปกติคือไม่ใช่ทำถี่ทำบ่อยนะครับทำที่ของขว้าง แต่มันจะทำตามครสเรา ทีนี้หลังจากนี้ไปอะครับ มันจะเข้าชั้นลึกเข้าไปอีก เดิมเนี่ยมันให้ความรู้สึกเท่ากับเท่านี้ ความเข้มข้นเท่ากับเท่านี้ ย้ำว่าอย่าเร่ง อย่าแซง อย่าบีบแตรไล่ อย่าล้ำหน้า ห้ามยุ่งกับครสเพราะมันอยู่ในตัวเราอยู่แล้ว อย่าไปเพิ่มปฏิกิริยาของมัน ให้มันเป็นธรรมชาติธรรมเช ธรรมชา นึกออกแล้วครับ ต่อไปก็จะแยกชั้นลึกได้ อย่างเช่นธรรมชาติธรรมเชธรรมชาก็จะแยกได้ ต่อไปก็มันก็จะจุดๆเองแล้วกันอ่ะไม่ต้องบอกอะไรมาก เพราะว่ารหัสของแต่ละคนจะได้ไม่เหมือนกัน แล้วก็ไม่มีใครเหมือน แล้วเวลาที่เราถือครองรหัส มันก็จะทำให้เราอ่ะเอาไปทำอะไรได้ตั้งหลายอย่างที่เกิดจากตัวเรา น่าว่าง่ายๆคือ ถ้าเขาถามว่าไร้สาระ เราบอกได้เลยว่าเราไม่จำเป็นต้องหาสาระ และพูดถูกว่าไร้สาระเพราะอะไร เพราะเราใช้สาระมันเรียบร้อยแล้ว ไม่นึกออดนะครับไม่งนนะ ยินดีด้วยครับที่มาได้ถึงขนาดนี้ ก็ยังเกรงว่าจะลักไก่ <laughs> เพราะผมรู้ว่ามันจะได้น้อยครับ เพราะว่าเท่าที่ดูเพื่อนเจนส่วนใหญ่แล้วครับ ก็ตลกบันเทิงเฮฮาไม่กลางไม่เกรียนก็อยากมีบท <laughs> หรือไม่ก็เอเมโฮกับเมโถไปเลย ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเจอในกลุ่มของวัยทำงานนะครับวัยในเพศผู้นะครับซะส่วนใหญ่ ซึ่งเพื่อนเจื้อนทั้งวัยหนุ่มวัยสาวเนี่ยนะฮะวัยรุ่นเนี่ยก็ถือว่าโอเคครับ ถ้าถือครองได้นะครับ มันก็จะได้เป็นบาทฐานนะครับ ในการที่จะทำอะไรในอนาคตนี่พูดยาวเลยนะครับ3 นาทีเลยนะครับ เพราะว่าพอรู้เลยว่าพอถอดรหัสจากคำมานี่จะรู้ว่านี่เป็นภาษาครสไม่ใช่ภาษาที่ใช้สื่อสารกันโดยปกติทั่วๆไป ถือว่าผมยินดีด้วยครับยินดีด้วยแล้วก็ลองกันสักตั้งหนึ่งนะครับ ฝากไว้ให้เกิดความรู้สึกร่วมกันเห็นไหมครับครสเรียบร้อย ฝากไว้ให้เกิดความไม่เข้าใจร่วมกัน มันไม่ต้องใช้ความเข้าใจในการที่จะเข้าใจครสมันรู้เลย ฝากเอาไว้ให้เราไม่ต้องปฏิสัมพันธ์ไม่จำเป็นต้องเจอกันไม่